ทำไงดีมีแฟนกินเก่งแต่เวลาจ่ายตังชอบหารครึ่ง แฟนเราเป็นผู้ชายตัวใหญ่ อ้วน กินเก่งเล่นกีฬาไปกินข้าวครั้งแรกครั้งสองก็โอเคยังไม่รู้สึกอะไรมากแต่หลังๆเรารู้สึกว่าเงินหายไปไหนหมดว่าพอมานั่งคำนวณดีๆนี่มันหมดไปกับค่าอาหารนี่หว่าเวลาไปทานข้าวด้วยกันจะมีสถานการณ์ประมาณนี้ค่ะถึงไปกิน MK เวลาสั่งอาหารมาใส่สุกี้ทุกอย่างจะเบิ้ล3จานหมู3หมึก3สุดท้ายอิ่มเกินอาหารเหลือเสียดายเงินถึงร้านอาหารตามสั่งจะสั่งข้าวกันคนละจานแล้วอาหารมากินตรงกลางสุดท้ายแฟนกินอาหารตรงกลางเรียบเราแทบไม่ได้แตะเลยแถมกินเร็วมากด้วยถึงสั่งพิซซ่ามี8ชิ้นเขากิน6เรากิน2ถึงเคยคิดว่าบุฟเฟ่แล้วจะรอดเปล่าบุฟเฟ่ประเภทมี option 399 499 599 จะชอบโดนให้เลือกตัวกลางหรือไม่ก็แพงสุดเพราะมีของให้เลือกเยอะกว่าขอคำแนะนำหน่อยค่ะเราควรจะพูดกับเขายังไงดีให้เขาไม่เสียใจตรงข้ามกับเราเลยเราชอบสั่งเยอะๆแต่กินไม่หมดภาระคนไปด้วยตลอดแต่เวลาจ่ายเงินเรายินดีจ่ายมากกว่าตามเท่าที่เราสั่งแม้ว่าเราจะไม่ค่อยกินแค่เพื่อนที่ดีเขาไม่เคยมาซีเรียสเรื่องนี้บางทีก็จ่ายมากกว่าเพราะสุดท้ายเขากินเราไม่เคยมีแฟนหรอก แต่ถ้าคุณคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้ก็คงต้องเปิดใจบอกเขาไปสะสมไปเรื่อยเดี๋ยวก็เป็นเรื่องใหญ่